กำลังสนุกแล้วก็กำลังดุเดือดมากๆเลยนะคะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตซึ่งในตอนที่ผ่านมามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งใช่ไหมคะที่อดีตสามีของอึ่งเนี่ยเขาบุกไปทำร้ายพุตตานก็คือเหมือนแบบว่าเขาโกรธเขาอาฆาตพุตตานมากๆเลยจนอึ่งกับพี่เพิ่มเนี่ยก็คือเหมือนต้องกระโดดมาขวางเพื่อไม่ให้อดีตสามีของอึ่งเนี่ยเขาทำร้ายแม่นายของตัวเองค่ะก็เลยมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นค่ะซึ่งฉากฉากนี้แหละทางเบลล่าเองเขาก็ออกมาเล่าให้ฟังว่าฉากนี้มันมีการเล่นผิดคิวด้วยถึงกับเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งเบลล่าราณีนะคะก็ออกมาเล่าถึงฉากฉากนี้ค่ะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เล่นผิดคิวกับจ๊ะจ๋าแดนดาวที่แสดงเป็นอึ่งจนเบลล่าได้รับบาดเจ็บก็คือเลือดไหลแล้วก็เนื้อแหว่งค่ะทำเอาจ๊ะจ๋าเองเนี่ยเขาก็ร้องไห้อย่างหนักเลยเพราะว่ารู้สึกผิดที่ทำพี่สาวเจ็บนะคะแต่เรื่องนี้เบลล่าเธอบอกว่าขอย้ำเลยนะคะว่าไม่ใช่ความผิดของจ๊ะจ๋าเลยน้องเนี่ยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ห้ามมีดราม่าใดๆทั้งสิ้นเบลล่าโพสต์เล่าให้ฟังว่าเราพูดได้ไหมพี่จี้ฉากในตำนานในใจเบลล่าอย่างสูงสุดเลยเนื่องจากว่าจ๊ะจ๋าหรือว่าอึ่งนั่นแหละจะต้องมีการยื้อแย่งกันผลักประตูอะไรต่างๆกับชีพุตานแล้วทีนี้ก็คือเกิดการผิดคิวกันเกิดขึ้นจ้าทำให้ประตูเด้งกลับมาที่เบลล่าที่กำลังดึงแบบสุดแรงอยู่ซึ่งในละครเนี่ยโดนตัดทิ้งค่ะไม่ได้เอาออกมานะจ๊ะทำให้นิ้วที่จับประตูไปเสียบกลางระหว่างประตูกับชั้นวางของค่ะทุกคนแล้วเบลล่าบอกว่าฉึบรู้เลยว่าอ่ะเอาแล้วแหละแต่ด้วยความอยากจะให้เหมือนมัน flow ก็เล่นต่อไปก่อนค่ะปรากฏว่ามันเจ็บมากจนตัวของเบลล่าเองนะคะเธอพูดบทผิดค่ะแล้วพอก้มไปดูที่นิ้วเท่านั้นแหละแทบเป็นลมเลยเนื้อฉันแหว่งหายไปแล้วจ้าและน้องจากที่ต้องเล่นดราม่าอยู่แล้วเนี่ยนางกลายเป็นร้องไห้จริงแบบเยอะมากๆเพราะว่าทำพี่เบลเสียเลือดนะคะซึ่งก็ถือว่าดีเพราะว่าเข้ากับซีนนั้นพอดีเลยค่ะคือกองก็อยากจะให้ไปโรงพยาบาลก่อนเพราะว่าเบลเนี่ยก็คือเลือดออกเยอะมากเลยในใจก็คิดว่าเล็บหลุดแน่ๆแต่ในใจก็คือเห็นอารมณ์น้องมาแล้วก็ลุยซะอีกหน่อยนึงก่อนที่จะไปโรงพยาบาลทีเดียวค่ะซึ่งก็มันโดนไปแล้วจะให้ทำยังไงจะไปช้าไปเร็วก็ค่าเท่ากันนะคะเบลล่าบอกและนี่แหละค่ะซีนทับจิตทับใจของเบลพันนิ้วเป็นแหนมตุ้มอยู่ week หนึ่งแล้วก็บุญบาปก็คือเล็บไม่หลุดจ้าโชคดีของอีหญิงแต่เฉือนเนื้อส่วนหนึ่งถวายบูชาให้เรือนพุตานไปแล้วเรียบร้อยเรื่องราวมันก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับทิ้งท้ายว่าน้องไม่ได้ตั้งใจนะคะมันเป็นฉากแอคชั่นที่ผิดพลาดกันได้แค่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้มีดราม่าใดๆเลยและน้องจ๊ะจ๋าเองเนี่ยเธอก็ชดใช้แล้วด้วยชดใช้ด้วยข้าวเหนียวเปียกลำไยจำนวนมากโดยฝีมือคุณแม่ไปแล้วค่ะแล้วก็แฮชแท็กนะคะพรหมลิขิต อี พี สิบค่ะ